ผมเพิ่งไปดูอันนี้อะไรนะคนงานเขาเล่นกันแล้วผมอยากเล่น
อืมเนี่ยก็คือว่าเหมือนรอบนี้เราต้องลงไพ่ ถ้าไพ่ที่แบบว่าแบบไม่โกหกก็คือไพ่ราชินีมันจะเขียนว่าการเรียกร้องของราชินี แล้วสิ่งนี้เราดูที่ไพ่ของเราว่าไพ่ของเรามันเป็นอะไร แล้วเราก็ต้องเลื่อน
ผมจะบอกว่ามัน
หึ
ผมคิดว่าอาจจะมีคนหนึ่งที่ไม่มีราชา
ยังไงอะ
อืมเฮ้ยเนี่ยค่ะผมร้อนมาผมขอพัดหน่อยแล้วกัน
ผมไม่รู้ค่ะแต่ผมว่า
แปะแปะแปะพัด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 ร้อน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 
มีไหนมีไหน มีไหนผม แกล้งผมแกล้งอะ
อืม
เออ เออ
อืม
เอ๊ะ เห็นลางๆว่ะ
โห
โดนไง
รับรับน้องรับน้อง
เออหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
รับน้อง
อย่าทำร้ายผมอย่าโดน
เฮ้ยอย่าโดนยาพิษนะเฮ้ยอย่าโดน พี่ใจจะคิดว่าพี่ใจจะรอด จบเลยนี้ จัดอันดับการรับรองที่โหด What happened อืม
กำลังวิเคราะห์
อือหือ เล่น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  <laughs> สรุปผมหลับจริงอันนี้ รอดรอดรอด
คนอื่นเขากูไม่รอด
ไม่เป็นไร จะไม่
รอบหน้าครับรอบหน้ารอบหน้า
ไม่เป็นไรนะ
One ace.
อืม โอเค
One ace.
ผมจำไพ่ต้นเกมไม่ได้ว่ะ
One ace.
เขาดูไพ่กันยังไงดูไพ่คนของคนอื่นอะ
มันดูไม่ได้ครับของคนอื่น
มันเห็นลางๆแต่มันจะเห็นลาง
ใช่มันเห็นแล้วอย่างเดียว
One ace.
ๆอืม
อืม
เฮ้ย
One ace.
หึ
เฮ้ย
One ace.
เฮ้ย
อันสิ อันสิ
ไม่อ่ะไม่ลงสนาม
One ace.
โอเค มั่นใจแล้วผมแบบ ผม
Liar!
อ่าเรียบร้อย
คือรักกันมากเลยเนาะ เออ รักกันมาก ดูเขาตอกย้ำนะไปกี่จำเขาไว้เลย
เฮ้ยแต่ก็รอดนะ
รอด
ขอแก้แค้นนะครับ
อ่าโอเคผมจำได้แล้วผมจำได้แล้วผมจำได้แล้ว
หลับแซบหลับแซบ
อืม
รู้สึกว่าผมไม่ได้อะไรนะผมเป็นลมอ่ะต้องนอนพักสักนิดหน่อย
อืมโอเค
ผมเป็นลม
อ่า
อืม
One queen.
เอามันหยุดสักก่อน ฉันไม่จะเรียกเขา
One queen.
ถ้าแขนผมมันขยับอ่ะ
One queen.
ไม่รู้เหมือนกัน
หลับแซบเกินเนี่ยหลับแซบหลับแซบ
อาจจะบางอะ
ที่ใครจับเกมไม่ออกเหรอ
หึ
เท่าไหร่แล้ววะ ขอบคุณ ผมจำไม่ได้อ่ะ ผมจำไม่ได้ว่าคุณลงอะไรไปบ้าง
มันดูไม่ได้ครับ
ไม่ผมจับเกมออกไง
<laughs>
ผมจับเกมออกไง
อ๋อ
ผมจับเกมออกแล้ว
One queen.
อือฮึ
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 One queen.
เหมือนมันฝึกความจำกูเฉยๆ
ว่างั้น
สงสารได้
Bombastic side eye.
บ๊ายบายนะครับ
เขารู้ได้ไงอ่ะ เขารู้ได้ไงอ่ะ
ดวงครับดวงดวง
ดิเอาลุน
ดวง
มีวิธีอ่านเกมอยู่
ไปต่อครับ
ผมอยากจะบอกว่ามันมีวิธีอ่านเกมอยู่แต่ผมไม่บอกหรอกว่าอ่านยังไงอะ
อืม
กี้คุณบอกว่าอะไรนะ คุณลงอะไร คุณบอกว่าคุณลงอะไรนะ
หึ
ลืมดู
One king.
ไม่บอกไม่บอก
One king.
อืม
One king. Liar!
เรียบร้อย
Bombastic side eye.
ผมขอโทษแต่มันต้องจำเป็นจริงๆอ่ะอ้าว
<laughs> หลับเลย
ว้าว
ได้
ผมขอโทษแต่มันจะไม่จริง
กี่ได้กี่
ๆฮะ
ได้กี่การ์ดตัวเองไว้
ครับผม
One ace.
ผมจะบอกว่าไดกิจำการ์ดตัวเองไว้แล้วไดกิสังเกตการลงของเขา
การสั่งเสีย
One ace.
คุณนายเชื่อป่าวว่าผมลงหรอก
ใช่ผม
Liar!
หืม
<laughs> หมูฮ่า
ขวาขวาร้ายซ้ายดี เลือกเดา
หมูเป็นเหรอเพื่ออ้าว
เรียบร้อย
ไดกิเก็บ แต่ว่า
เอ้ยชอบ
ไอ้ว่าชื่อผมมันว่า
ชื่ออะ ชุดแบบว่าแบบ
ผมก็เปลี่ยนผมก็เปลี่ยนผมใส่แก้คน
ฮะ
ผมอยากรู้ว่ามันมีคนไม่มีโจ๊ก
ยังไงอะ โอ้
ผมอยากรู้ว่ามันมีคนไม่มีโจ๊ก
One ace. One ace. One ace.
สถานการณ์ตกอยู่ในความเงียบ
One ace. One ace. Two aces. One ace. One ace.
ลองทุบได้นะได้กี่
<laughs>
ลอง ทุบเราได้นะ
One ace. Two aces. One ace.
ไม่ทุบกูไม่ทุบ
Liar!
ไม่รู้กระโดดอยู่ดีครับ สงสารเหรอ
ได้กี่ได้เกียร์ไม่เท่าไหร่นะแต่ว่าไอคนนั้นอะรักดีเนาะ
อืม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 
ของแค่ผมรอด
เฮ้ยผ้าจิ้งจอกเลยเหรอเอ้ยสองจิ้งจอก เรามีสักคนเนี่ยแหละที่ไม่มีจิ้งจอก
Two aces.
ไอ้โจ๊ก
แต่กี้เขาลงอะไรไม่ได้ดู
One ace. Two aces.
อืม
ลองทุบดูก็ได้นะคะ
One ace.
ไม่ครับ ผมจะเป็นหัวแถว
อ้าว ทำไมล่ะ
One ace.
กูเครียดไอ้เชี่ยกูเครียดร้อนเหรอครับร้อนเหรอ
<laughs> ร้อนร้อนร้อน
One ace.
อยากเล่น werewolf เลยอ่ะ
Liar!
เอ้า
ขอบคุณนะไดกิ ทำวะ
แซ่บไหมคุณลิน
ไม่คุย
มองจุดมองบน ด้านบนมีแต่ไม้นะครับ
Two aces.
<laughs>
One ace. One ace. Two aces.
กูทำเนี่ย
One ace.
เราดูสักตั้งก็ได้วะ
Liar!
เออโดน
อืม <laughs> โดน เสียงสิ้นหวังมากเลยอะ
ว้าว
ใครจะอยู่ใครจะไป อืม
เอา
Four aces.
<laughs>
ผมว่าไม่น่าใช่นะ
ลองดูลองดู
ผม เชื่อผม
One ace.
เชื่อผมว่าผมมั่นใจอยู่นิดนึงผมมั่นใจอยู่นิดนึง
One ace.
คุณเนคุณดีไนท์คุณดีไนท์คุณดีไนท์เชื่อผมลองดู ผมว่ามันแปลก
ได้
Liar!
เอ๊โดน กินแซ่บ งม
ผมไม่ลองไอ้นี่
Two kings. Liar!
ขอบคุณครับ
อืมโดนอีกแล้วไอ้ย่า
อย่า
ๆลงจริง
หลับไหม
หลับแซบหลับแซบ
โอ้ยหลับ
ด้วย
เอ้ยไม่หลับว่ะ
ไอ้เชี่ยผมพลาดไม่ได้เลยว่ะเขาก็พลาดเหมือนผมไม่ได้อ่ะ
One ace.
เจอเอใช่ไหมโอเค
Two aces.
ผมอยากลองเสียงดู
Thank you ครับ
เรียบร้อย หลับแซบครับ หลับแซบ
เราจะ
ขอบคุณค่ะ
สู้กันเองนะครับ สู้กันเอง
เฮ้ยผมเหลือสองขวดแล้วคุณลิ้น
ช็อต feel
เหลือสองขวดแล้วคุณลิ้น แต่คุณลิ้นเหลือหนึ่งขวดนะ
One ace.
อือฮะ
ไม่เสีย
Two aces. One ace.
ไม่น่าใช่แล้วนะ
Liar!
อ่า เรียบร้อย เรียบร้อย
ลองดูลองดูลองดูทุบได้แล้วทุบได้
ไม่เอาอะไม่เสี่ยง
One king.
<laughs> ใครจะอยู่ ใครจะไป
One king. Liar!
เรียบร้อย
จะตามคุณดีได้ไปแต่
เออ โคตรตึง
ไหมครับ
หืม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร